เล่นอะไรนะ Varus เล่น Varus กูเล่นอันนี้แม่งเลยจะได้การันตี Varus ปุ๊บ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  ไอ้แบกยังไหวไหมไม่ไหวครับต้องมี augment ฮีโร่ช่วย ต้องมีป๊อปปี้หรือไม่ก็ลิเลียที่เป็นฮีโร่ช่วย เพียวๆแบบธรรมชาติไม่ไหวได้อะไรเนี่ย ซิลโกพิทซิลโกพิทผมอยากหยิบไอ้นี่จังเลย ไฟวินเทจ อยากไฟวินเทจ Varus อะใส่คี3อันใช่ไหมแล้วที่เหลือเป็นแบบของไอ้คีที่ผมคิดไว้อะคี3ชิ้นอะไอ IE จอเกาะแล้วก็ฮอตถ้าไม่ได้ฮอตก็การ์ดเบเกอร์แล้วที่เหลือเป็นแบบไอเทมถึกๆอะมีไหมไฟวินเทจ อันนี้อะไรเนี่ยตัว2บาทซ้ำๆนี่ไป เวลจะได้ไวๆ
Nakama.
เราสตาร์ทได้2อย่างนะ แปลงแชปชีฟเดกอนหรือไม่ก็โพโท3ขาดอย่างละ1หมดเลยน่าทำแบบนี้ แล้วถ้า Varus ผมไม่ใส่จอกอสมมุติถ้าไม่ใส่จอกอต้องใส่อะไร IE Hot Guard Break ก็เพราะว่าอันนี้เป็นจอกอ นี่แล้วกันอยากชนะเราเสียเลือดเยอะจาก Risky Move เยอะเกิน20หน่วย ฟีโลดิฟีโล2ดาวทั้งบอร์ด1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคโอเค คอมที่เล่นกับ Varus ดีสุดก็หนีไม่พ้น Shapeshifter นะครับไม่ใช่ไพโลด้วยซ้ำไพโลเล่น2อะ ถ้าไม่มีตาสัญลักษณ์อะถ้ามีค่อยไปเล่น5ถ้าไม่มีก็ Shapeshift 6 Buster 2นั่นคือเก่งที่สุดสำหรับ Varus ละ นี่เขาหยิบ Golden Remover มาวะ เกมยังให้ถอดของไม่มากพอเลยแต่มันได้เทมชิ้นหนึ่งใช่ไหมได้ Command Anvil อันหนึ่งก็เหมือนหยิบอยากได้เทมชิ้นหนึ่งแค่นั้นแหละเทมชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งเกมยังให้ Magnetic Remover ไม่มากพอเหรอชนะไทยลืออีกการ์ด7รอบ3 4 5 6 7ได้ตอน3 2ได้ตังคืน33บาท ถ้าทำอย่างเงี้ย มีตีฟไอเทมเค้กบวก1 1บาท2บาทตีเร็วถอดไม่จำกัด เป็นเบนซ์ใหม่อีกแล้วออกคนแรกเราสแลมเวลได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปได้ตังค์คืนจาก Risky Move 33 บาทชนะแล้วเว้ยลงโพโทลงไปคือไงต้องขายนอมซื้อกาลิโอเหรอ ว่าอย่างงี้ นอม2กับชาวนา2 priority กว่าผมยังไม่ได้เอาเมนนั่นเลยอะไอ ได้อะไรนะเอาเมนของมังกรอะดาบโอเคได้ละ ผมจะใส่3ชิ้นนี้นะเพื่อคีย์ร้อยนะครับ IE Hot แล้วก็ Guard Break ถ้าไม่ได้ Guard Break ก็ Quick Seal ผมอยากคีย์ร้อยอะเพราะชิ้นอื่นมันให้20หมดยกเว้น IE กับจูกาเลตจะให้35เนี่ยที่เหลือมันให้20 8 9ชนะได้10 บาทพอดีเป๊ะเลยอะ หรือถ้าอยากชัวร์ก็ขายเจสซื้อเจสนี้เอา10 บาทแล้วผมว่าน่าจะชนะได้อยู่เหมือนบิวคีร้อยยังไงถ้าเราจะเล่นก็ต้องติด IE หรือไม่ก็จูกเลตไว้นะครับเพื่อให้เป็นคี35มันจะสตาร์ท60เราขาด40 40ก็ใส่ไอเทมคีอีก2อัน2 IE ครับก็ได้ถ้ามันมาแต่มันไม่มีประโยชน์ไงก็ใส่ไอเทมชิ้นไม่ซ้ำมันเก่งกว่าการเบรกอย่างน้อยศัตรูมีโล่เราก็แรงขึ้นอีกตั้ง 25% เทียบกับ IE ที่มันไม่เห็นมีอะไรเลยวาระคืออะไรวะ Varus คีร้อย is coming คุ้มปะ IE ถ้าเราใส่2ชิ้นมันเกิดอะไรขึ้นหาก skill ของผู้สวมใส่สามารถติด critical ได้อยู่แล้วอ๋อก็คือถ้าเราใส่ IE ชิ้นจาก 60% มันจะกลายเป็นเท่าไหร่6 7 8 9 95อ๋อ IE 2อันมันก็คีร้อยแล้วนี่หว่าเพราะมันจะบวก ไม่ใช่สิมันเป็นได้รับความเสียหาย critical เพิ่มแทน ไม่ใช่โอกาสคี นี่เหี้ยสองดาวสักอย่างลากันมาไหมอะน้องลากันไม่ได้เล่นเลยในนาสัตว์ไม่มา ดาบอีกเล่มแล้วดาบจะไปสายคียังไงอะ ผมจะได้ตัวที่ผมใช้ปะคิดว่ากูได้ ผมว่าผมได้โซอี้เว้ยแต่ผมอยากได้สโมเดอร์ไม่ก็ชัยวาน่า ฮ่า มาทางฉี่ กูสาแบบให้ดวงกูขยะขยะให้ได้โซอี้แล้วนะไอ้เฮียได้เจสโคตรกาก ไอ้เฮียนี่ปรับมาต้นเกมเก่งกูไม่เคยได้แม่ง2ดาวต้นเกมปิดไม่เอ้ยเปิดสูตรก่อนเปิดสูตรเปิดสูตรลับเปิดสูตรลับไม่รู้ไปทางสนุกอีกแล้ววารัสเกมหน้าครับวารัสเกมหน้า ขออนุญาตวารัสเกมหน้านะครับผมเล่นเสมอเทรดแท็กเกอร์เปิดสูตรแป๊บเปิดสูตรแป๊บ ก็คือมีไอ้น
I'll make this look like magic.
ี่ เดี๋ยว mark ก่อนรอบหน้าผมจะได้ตังค์ใช่ไหมรอได้ตังค์แล้วผมขึ้น7เลยผมขึ้น7แล้วผมเปิด Trade Tracker เลยมีแจ็ค2บาทมีนี่ นี่ แล้วก็ซินเลียนแล้วก็3บาทมีเชน บาท1 2 3 4 5 6ขาดใครวะอ๋อเฮคาริม7อ่ะ1รอบหน้าผมได้ตังค์แล้วผมขึ้น7เลยแล้วผม roll หา Trade Tracker เลย เอาแบบสุดอ่ะผมไปสุดอ่ะ เนี่ยเพราะผมจะได้ตังค์จาก Risky Move 33 บาทเอาไว้คนดูเปิด Trade Tracker กันแล้วมัน buff มาด้วยนะเนี่ยจากให้5 emblem ให้6 emblem ยี่ให้เยอะชิบหาย โอ้นี่แม่ง buff มาเดือดจัด นี่มีแจ็ค
I'm out. Gotta sharpen my lance.
On wings of
เชนลงแจ็คลงเชนขายนอม
I am only as wild as magic.
ตัวที่ mark อะ
Tread carefully.
เชนซ้ำไอ้เฮียนอร่านี่มาจากไหนเนี่ยไอสัตว์
Power changes everyone.
เฮคาริม ลงอากาลิ
I'll make this look like magic.
ลงอาลี ขาดใครวะ1 2 3ขาด โครโนอะอากาลิ 2 ดาว
I'll make this look like magic.
ฮะ Varus 2ตัวอาริ2ดาวผมขาดแค่ซิลเลียนอะใช่ไหม เรามีหมดแล้วเนี่ยขาดซิลเลียนตัวเดียวเนี่ยซิลเลียนบาทซิลเลียนบาทไม่มีบาทด้วยซิลเลียนบาท กูหยิบ Varus อะไรไม่รู้ <laughs> Varus กู2ดาวละอะไรไม่รู้ <laughs> ขออนุญาต Varus 2ดาวไปก่อนผมต้องขายโชน่าต้องขายกาลิโอ ขาดซิลเลียนกับบาทซิลเลียนกับบาทแทน2ตัวนี้เนี่ยได้แล้วเนี่ยแล้วพอเปิด Trade Tracker เสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนบอร์ดอีกทีต้องเปิด Trade Tracker ก่อนนะ
Feel better.
ขาดซิลเลียนครับ
The dragon nears.
เฮ้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
Time flies like an arrow.
ปึ๊บ
Fruit flies like
ปึ๊บโอเค1 2 3 4 5 6 7โอเคครบแล้วครับ ครบแล้วครบแล้วแล้วก็รอเล่น Trade Tracker รอบหนึ่ง โอเครอเล่น Trade Tracker หนึ่งรอบนี่ปิดไม่ใช่ละ E Varus ของแท้ง ดา แต่ว่าข้อเสียคือผมขึ้นเลเวลไอ้นี่ยากมากเลยนะเนี่ย เลเวล8อะแต่อย่างน้อยผมมี Varus อะ Varus 2ดาวอะพี่เล่น PB เซต 5.5 วันไหนเล่นไปแล้วงงก็กลับไปดูตอนเล่นเซต5ก็ได้ครับ ไม่ได้ไพโลเลย ไม่ได้ไพโลเลย Varus อยากเป็นอะไรในนี้ Varus ไม่อยากเป็นเฮียอะไรเลย นี่เป็นนี่ได้ นี่ preserve ได้ warrior ได้ โค โน โอเคไอ้แค่ตา mage แม่งตามมาหลอกหลอนกูอีกแล้ว สัตว์ ตา mage มาหลอกหลอนผมอีกแล้ว ผมหันไปไหนผมก็เจอแต่ตา mage ทำไมเวลาเล่นอะไรพวกนี้ชอบไม่ได้ตา Arcana วะบอกทีมงานการันตี1 Arcana ได้ปะไม่ได้แค่เก่งเกินอีก ให้เขาการันตี1 Arcana ไม่ได้ผมว่าทำไม่ได้แม่งเก่งเกินไปเพราะมันให้6ตาสัญลักษณ์ก็ได้อันหนึ่งก็เก่งแล้ว
It must be done.
กลายเป็น prismatic เก่งเกินถ้าเกิด การันตี1 RK อะตอนนี้ไอ้นี่เกินใช่ไหมโครโนเราได้ bash 3นี่ไง bash
I feel a bliss.
4ผมได้ bash ชั้น4เว็กซ์ตัว มันไปโคโน6ได้อะแต่ว่าต้องมีไอ้นู่นเลยอะ
You think you can win?
ทีนี้ผมไม่มี blaster ใช่ป่ะ preserve เรา3 blaster ไม่มีอยากขึ้นเวลเพื่อเติม blaster นี่ไม่เอาไม่เอา เดดเบดวะ นี่ไงคีร้อยอ่ะ ไม่ตลกตลก ขออนุญาตเดดเบดก่อน augment ต่อไป <laughs> คาเคน่า ตาเคน่าเหรอเก่งนะเว้ยถ้าได้ตาเคน่าแต่ผมขายอาลีไปแล้วเลยอยากขึ้นเลเวล8ก่อนนะ เชนรับจบครับ เชนเป็น preserve เป็น warrior แล้วก็เป็น sugarcraft ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชนรับจบนะครับ อันนี้เหลืออะไร Guard Breaker อะไม่ก็ฮอตแต่คีมันไม่ร้อยแล้วนี่เพราะผมใส่ดาบดาบไปแล้ว คีไม่ร้อยแล้วนะอันนี้ดาบดาบมันไม่ได้ทำให้คีร้อย เฮ้ยทำไมไม่ได้ตาสัญลักษณ์วะ
Who wants a piece of this?
เชี่ย ทำให้ผมเสียใจว่ะ พี่เสียใจว่ะน้อง พี่เสียใจสุดๆพี่ไม่เคยเสียใจอะไรเท่านี้มาก่อน แกทำให้ฉันดูแย่ระบบหน้าโง่ <laughs> กดแบบไม่คิด ผมบอกแล้วเทคนิค ชื่อว่าอะไรนะ เทคนิค Call to Chaos คือห้ามคิดครับเจอปุ๊บต้องกดเลยเราเอาเวลาที่เหลือมาคิดว่าเราจะทำไงกับมันดีกว่า พี่แมนโมก่อน อย่างนี้อยากได้ตาสัญลักษณ์สัตว์เลยอะ ไม่รู้วาระผมแรงโคตร วาระอีกชิ้นใส่อะไรวะการ์ดเบรกอะผมมีตีเร็วจาก2ธงแล้วอะ ค่อนข้างแรงนะตอนนี้ ออกเมนเล่นไม่เป็น เราค่อนข้างแรง ผมตอนนี้ผมน่าจะเก่งจาก แบชชั่น4นั่นแหละทำอะไรดีวะอยากขึ้นเวลจังเลยอะหรือไม่อีกแผนก็คือเอาไอเทมแท้งมาอยู่ที่เชน แต่ว่าเราต้องหาเฮคาริมใหม่แล้วถอดของเชนผมอยากใส่ preserve กับ warrior ทิ้งไว้อะเค้กไม่ค่อยมีประโยชน์กับเราอะแถมตอนนี้เค้กเกินด้วยตอนนี้ drop ถ้า drop ต้อง drop ไปนี่ได้ drop อากาลีได้ หาลากัน2ดาวโลดีกว่าวะ
I'll make this look like magic.
หาลากัน2 ดาวดีกว่า เลือด28อะมันขึ้นเวลไม่ได้ไอ้เหี้ยหรือขึ้นได้วะ ขึ้นไม่ได้น้องมันต้องลากัน2ปะ ลากัน2แทนอากาลีต้อง4 บาท2ดาวตัวหนึ่งอะผมยังไม่มี4 บาท2ดาวที่เป็นฝั่งด้านหน้าเลยมีแต่วารัสแคทเดียว 7,000 ที่แรงชิบหาย แล้วผมแม่งโคตรแรงเลย หมัดกับอะไรวะแจนเบลโอเคได้ละการ์ดเบเกอร์ เขาหยิบอะไรกันมามั่งบวกช่องไอเทมแสงเคออสได้ตีฟโกบ ไอเทมแสงอาเคน่าบวก1อันนี้อาเคน่าไลท์แน่เลยวะ อันนี้ไอเทม อันนี้เงินมาโลต่อแต่ลากันแม่งก็หายากอย่างเล่นทุกบอร์ดเลยไม่ลากันก็นาซัต2ดาวไอ้นาซัตก็อยู่ทุกบอร์ดไอ้สัตว์ ตอนนี้กูหันไปไหนก็คือทุกคนแม่งฮิตกันหมดแล้ว ตัว4 บาทอะ ม้า2 อยากได้ละกันอยากได้ละกันนะโคโนเราเท่าไหร่นะตอนเนี้ยโคโนเรา2ผมเก็บเผื่อแบบ4ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันถึกไม่พอมีครีมแบชชั่น4ถึกพอไหมอะ ถึกพอกูก็ขึ้นเวลอะ วารัส บึ้ม วารัสเรา attack speed เท่าไหร่ครับ 1.6 จากธงบึ้ม ที่มันตึงอยู่นะคนดู ค่อนข้างตึงอยู่นะครับแบดพีเซิร์ฟเนี่ยแบชชั่นพีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตึงเฉยเลย นั่นน่ะดิมันเตยเฉยลึงเลยดิรอบหน้าเราลงอะไรเค้ก4เหรอเค้ก4ผมไม่อยากลงนะไอ้นี่ลงเพราะเอาบลัสเตอร์เฉยๆต้องพีเซิร์ฟอะเติมแค่พีเซิร์ฟนั่นแหละลาการมอร์กาน่าคือคนมัน roll กันหมดแล้วแล้วมันฮิตกันหมดแล้วอะผมไป roll แย่งแล้วมันหายากเกิน ก้าวไหวครับเชื่อในม้า เชื่อในรุ่นพี่เฮคาลิมเหรอ ดูดิ เวลาผมมันแรงเกินต้านอะ บึ้ม เชื่อเวลาแม่งแรงเกินต้านอะตอนเนี้ยโคตรแรงเลยสัตว์เซลาด ถ้าแผนจะเปลี่ยนบอร์ดก็คือผมต้องการไดอาน่า2ดาวแล้วเอา item มาให้ไดอาน่าแค่นั้นแหละ ไปที่ Varus คิ 80% มีตีเร็วจากธง item ชิ้นสุดท้ายก็หนีไม่พ้น Redemption แม่งไม่มี Redemption ให้กูอีกวอร์ม็อกอะ รอชม Varus 3รออะไรผมขายทิ้งไปแล้วผมอยากเล่นโคโน6อะมัน6ได้ป่าวะ2ผมแจ็ค3 4 5 6ได้แต่ต้องมีคามิวแต่โคโน6 item มันก็ไม่ได้อยู่ที่โคโนอะก็ไม่น่าส่งผลอะไรต่อเราไปดิ บึ้ม ไปอีก บึ้ม แรงมากเลยว่ะ เมเป็นหมื่น2ซิกดิฟเสียงมันแน่นอย่างพี่ โคตรแรงบึ๊บ บึ๊บหายหมดอะได้ตัว1 บาททั้งหมด อันนี้เดี๋ยวนี้กำไรมันเท่าไหร่นะกำไรมันแค่2 บาทเนาะอันเนี้ยถ้าเราซื้อมาเล่นอะซื้อไปก็ได้เอากำไรเล็กๆน้อยๆ นั่นก็เก็บแจ็คไว้หรือผมขายไปแล้ววะเอายัง เพราะมี14ตัวซื้อ12ไป ไลท์โชจินเอ้ยไลท์ไม่มีอาร์คแองเนี่ย คนนี้อาเคนาไลท์ใช่ปะ ใช่อาเคนาไลท์ อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง บึ้ม <sighs> แรงสะใจชิบหาย เคยมาแล้วนาซัตได้ไพโล4เก่ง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 คือผมต้องมีตาไพโลไอเนี่ย ชื่อว่าอะไรอะ ตาไพโลจากดาบร่วมอะครับ ได้ตาไพโลดาบร่วมเกมจบแปะให้สโมเดอร์ ไป บึ้ม อุ้ยดูความแรงดิ ไพโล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 บวกหนึ่งไพโลบวกหนึ่งไพโลบวกหนึ่งไพโลบวกหนึ่งเลยครับ9 win streak อะไพโลได้ปะไพโล พีเซิร์ฟไปแล้วก็ยังบอกว่าพีเซิร์ฟก็ได้เหมือนกัน อันนี้แวนอันนี้ mage หยิบ mage อีกอันหนึ่งเราลง mage ก็ได้ mage 3แล้วนะ ไปทางตลกวะ เฮ้ยเฮียมันแย่ง mage ผมไปอะตัดฮิวก็ได้เมื่อกี้ผมกะไปทางตลกเลยนะหยิบ mage อีกหนึ่งอันแล้วเราลง mage อีกหนึ่งตัวเราได้ mage 3แล้ว มันแย่งความตลกจากผมไป ฮะ สุดยอดเลยว่ะ โอเคผมมาเจอก่อนยังดีครับเรามาเจอก่อน สุดยอดจริงเลยว่ะ Very good very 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 good ผมฆ่าเกวนยังไงอะ CC หมดแล้วเนี่ย ดีนะดีนะเรามาเจอตอนด่าน5นะครับเพราะว่าเขาจะได้ไปตัดคนอื่นต่อ โอ น่ามาสโมเดอร์มา
I feel a blizzard coming.
นาซัตมา ทาลิก2 drop อากาลิได้เนาะ งี้ดีกว่า
Two tickets to the gem show.
ทาลิกมันเป็นแบดธรรมชาติอะ งี้ไปก่อนก็ นี่ถึกกว่าเยอะเลย ไป บุ้ม เนี่ยประมาณ2 cast ผมชนะแล้วอวารัตอะ มากสุด3 cast บึ้ม เอามึงฆ่าทาริกกูให้ได้อะ ฆ่ากูได้ ตายไปสัตว์ top 4 สอฟริกิ้งฟอร์คลิปนี้ลงดีกว่า เทดแท็กเกอร์ก็อดเหลือที่ว่าผมจะที่2ได้หรือเปล่าเต็มที่น่าจะได้แค่ที่2ใครตายก่อนคนนั้นไอ้เหี้ยเลือดเหลืออยู่กันแค่นั้นแหละ อะไรแล้วของสโมเดอร์กูอยู่ไหนอะ กูใส่ red buff 2อันนี่เหี้ยเกมข่วยนี่มันเคยเล่นเป็นปะวะ แอ่งแม่งเหี้ยแม่ง scaling ได้เหมือนกัน นี้ไอ้นี่จะหายใช่ไหม จริงอยากลงลากันอะไอ้นี่เราหายนะครับ Warrior โอเค เฮ้ย ถ้างั้นผมน่าจะชนะปะถ้าผมชนะบอร์ดนี้รอบหน้าทั้งสองคนจะเจอร่างปลอมของเป็น3ดาว เอาเฮคลิมออกได้นี่หว่า เฮคลิมออกเติมลากันก็ได้ ลืมโทษ เนี่ยผมชนะบอร์ดนี้ใช่ไหมครับ แล้ว รอบหน้าถ้าเจอร่างปลอมทั้งสองคน ผมชนะ เรียกว่าอะไรวะ เฮคลิมนี้ได้อะไรมั่งอะ แบดเกินอยู่แล้วโอเค เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคสโมเดอร์
Time flies like an arrow.
สโมเดอร์ไม่สองเลยวะ
Flies like banana.
เนี่ยเพราะว่าเจอฮะ ระบบหัวควยเหี้ย ควายให้พ่อมึงเล่นไอ้เหี้ยระบบหัวควยไอ้สัตว์ ชอบกันนะดิไอ้เหี้ย7คนไอ้สัตว์ให้กูต่อยหน้าเรียงคนปะ เหี้ย ให้กูต่อยหน้าเรียงคนนี่ระบบดีๆเนี่ยไอ้สัตว์ยึดแม่ไม่รู้ว่าเอาคลิปนี้ลงอะ Varus ที่ Flex ที่สุดในยุคก็ยังมิอาจต้านทานระบบหัวระบบดีๆโอเคอย่างนี้กันระบบดีๆชื่อคลิปว่า Varus ที่ Flex ที่สุดในยุคก็ยังไม่อาจต้านทานระบบหัวดีๆฮะหัวดีๆผมว่าเป็นหัวดีๆดีกว่าหัวดีน่าจะตลก พี่ต้องยอยากระลันด้วยเอาได้ อันนี้ก็คือเขาได้ชาม4เป็น5นะแล้วเขาก็ไล่ขาย4บาททิ้งทั้งหมด แล้วก็ได้มิลิโอมาสนุกนะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยครับที่ผมขึ้น เดี๋ยวผมมา recap ที่ผมเล่นแบบนี้ก่อนผมหยิบ Risky Move มาได้ตังค์33 บาทหลังจากสู้คน7รอบใช่ไหมครับแล้ว Augment 2หยิบเลือกที่หยิบ Trade Tracker ก็คือสูตรแจ็คอากาลิอาลีซิลเลียนเฮคาริมเชนบาท ผมก็เลย mark ตัวละครแล้วก็ไล่ roll เวล7ปึ๊บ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 แล้วก็พลาดไปรอบหนึ่งเพราะว่าไม่เจอบาดกับซิลเลียน แล้วอีกรอบหนึ่งก็เจอแล้วข้อดีคือผมเจอระหว่างเลเวล7ที่ผม roll รัวๆเนี่ยคนอื่นยังไม่เลเวล7ผมดันเจอ Varus 2ตัวแล้วก็หยิบดาบร่วมกลายเป็น Varus 2ดาว แล้วพอใช้ Trait Tracker เสร็จปุ๊บก็ลงเท่าที่มีครับก็ยัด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 ลงไป ก็เก่งตรงจริงๆเก่งตรง 2 จุดนะ ถ้าให้ผมวิเคราะห์1คือ barter 4 2คือธง3ธง2อันตรงนั้นนะเก่งมาก ธง2อันนี่โคตรเก่ง นั่นแหละ แล้วพอมันเป็น barter กับ2ธงที่ผมได้มาจาก Call to Chaos อะเชี่ยเกมพลิกยาวๆเลย เกมพลิกยาวมากครับ จนกระทั่งล็อบบี้นี้ไม่มีใครเล่นเกวนเลย แล้วก็เกวน3และก็จนกระทั่งเจอกับระบบ เจอกับอีกระบบที่โคตรดีนะครับผม ตามนั้นอยากเล่นก็แค่ อยากเก่งก็แค่ roll 4 บาท3ดาวครับ ฝากไว้ให้คิด เปลี่ยนเกมดีกว่า เจองี้กูเปลี่ยนเกมดีกว่า
อยากให้รู้ว่าเธอมีค่าแค่ ไหน